อ่าสวัสดี เอฟ ซี เอาสวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็ว
อ่าสวัสดีค่
อืม
อ่า
ะ
อ้าวพี่น้องนั่น
มาแล้ว
คนดัง
อืม
อ่าคนรอบหมดบ้านคือกัน ทั่วประเทศอีกสำหรับเซียนขาดปัด เป็นจังไดงวดนี้เป็นจังได
ขึ้นฝันขึ้นนะ
เออ
ฝัน
อืม
เอาฝันพร้อมทีเดียวนี่
อืม
ฝันอะไรบอกเมซี่ฟังนะ
ว้าย
ฝันนั่นฝันนั่นแต่ก็มันผัดฝันแบบนี้แต่ก็มันเป่าเลย
เฮ้
เป่าเลยก็
เอามันเป็นจังได
เป่ามันเนี่ยมันเป่าเลยทำลำ
โอ้ขันฝันลักษณะนี้
อืมเป่านะ
ฝันตำรวจตำรวจจับคือตะกี้บ่
บ่
ว้าย
ฝันไม่ฝันยังทีฝันได้เขาไปตึกมาเขาไปตึกเขาไปไหนเขาไปตึก
ตะกี้เขา ฮะ
ไปในตึก
มันนั่นทุกมันสวมหัวไหม
ฮะ
ขี่ลาดหัว
ขี่ฝันเห็นขี่บ่
แต่ก็เป่าเลยเด็กเป่าเลย
โอ้เอาฝันเห็นขี่เป็นปอง
เขาเขาไปให้ยังเกาะให้ยังเกาะว่า
เป่า เขาไปตึกตึกปูนนะ
โอ้เข้าไปใต้ตึก
เออมันไปแดดมันหัวมา
อืม
เอา
มันสวมมันหัวอะไรมาลาดหัวข่อยโอ้
ว้าวโธ่
เอ๊ะหลักหัว
แต่ก็มันเด็กมันเป่าแต่ก็ฝันทำไม
เจ๊เจ้าเจ้าเจ้าเคยฝันอยู่
เออฝันเลยค่อยเป่านะ
โอ้เขาไปใต้ตึกมันมีหลายชั้น
เออ เออมันเลยมันมัน
แต่ว่าเจ้าบังเอิญไปอยู่ใต้ท่ออันสวมเขาเจ้า
มัน บอกมันมันหัวลงมาเลย
หัวโลกเต็มตัวเลย
ต้องผูกหัวเนาะ
ป้าโธ่
ท่อสวม
มันมันเป็นหัวมาแต่มันเป็นหัวมันมาแต่เป็นขี้ละ
สัวท่อสวมแตก อ่า
หลุดหัวคนลงมันมาขี่มา
โอ้ขออภัยหลายๆสำหรับท่านที่กินข้าวไปพร้อมเบิ้งไปพร้อมเด้อ
เออ เอออันเพิ่นฝัน
เนาะ
แต่ก็เลย
เพิ่นฝัน
เออฝันแต่ก็มันเดี๋ยวเดี๋ยวเป่านะอืม
ส่วนมากจะเป็นเป้าเหรอ
เป่าเป่าชั่วมาเป่า
อันนี้เป็นเลขขี้เหรอ
บ่เป่าไม่คู่ไม่ไว้มันคู่มันเป่าทั้งหมดทั้งล่างนี่นะมันมันทั้งอันรักสิบงวยทีนะ
เอาเจ้าฝันจังสิมันมันเคยออกเป่า
เป่า
ถือความบ่
ถ้าก่อนออกเรื่องนึงก็มาหกก่อน
เนี่ยซึ่งว่าเตตีเอาหนึ่งกับหกหก
สอง สองเทียดิน
เด้
ถ้าก่อนมันเป่าฝันมันออกถ้าหนึ่งออกเรื่องนึงหนึ่งออกหก
แต่ว่าอันอันอันขี่ราดหัวคือกันนี่บ่
โอเคตัวเห็นขี่ฟันมันเป่าเป่าทุกเทียเลย
โอ้มันเคยอันงวดหนึ่งฝันเกี่ยวกับจังซี่มันออกหนึ่งหนึ่ง
อืม อืมรุ่นมาออกหก
งวดรุ่นมาฝันเกี่ยวอีกมันออกหกหก
อืมมันเป่า
งวดนี้ฝันอีกแล้ว
ฟันมันขึ้น
อายุเจ้าเท่าไหร่บาทนี่ขอถามนะ
หาสองตัว
ห้าสอง
อืม
ห่วยโอ้อายุเนี่ยห้าสิบสองแต่ว่าเจ้าคือว่าบ่เกี่ยวกับอายุแม่นบ่
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวก็คือความฝัน
มันเป่าแต่ก็
คันมันฝันลักษณะนี้
อันนี้มัน
เลขนี้ต้องเป่าแล้วก็ต้องถือความ
เป่า คือความตัว
ปาดโทษพี่น้อง
ไม่ขี่เงินหนุนตะเกาน่ะ
ฮู้
นี่เงินหนุนแต่นี่ดิน
อืมแต่ว่าบางอ่ายังก็
หืม
มันแล้วแต่
อืม
แต่ละบุคคลเด้
แต่ว่า
มันต้องใครเห็นเห็นเงินเห็นขี่ได้เงินเลย
อันของขับตำราของเพิ่น
ข้าเจ้านี่ฝัน เห็นอันจังสิออได้ลาดหัวเลยเต็มตัวเลย
หัวเราเลยนะเต็มตัวเลย
ที่บ่ไล่เอาเลยไปมุดเอาเลยเนาะ
<laughs> โอ้ยพี่น้อง
มันหัวมันเคยพุทธคำเนาะตัวอ้าวอ้าวซ่อนอะไร
อ่า บ่รู้ว่าไปไสไปมุดอยู่ไสติ
มันเป็นเฮี้ยนเก่าๆในเฮี้ยนปูนนะท้องเงินนะ
อ่าโอ
ลาดหั มันเนี่ย แต่พอก่อนมันออกหนึ่งหนึ่งกับหกหกฝันสองเสียสองเสียวะฝันสองเสีย
อ่า เอางวดนี้เจ้าคิดว่ามันสิมาตัวใด
เอาเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าตัว เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเก้า
โอ้ โอ
อืมฝัน้ฝันฝันเห็นปะนี่บนล่างมาหูมาหู
เออ
แต่มันฝันเห็นปะ
ท่านฝันจังซี่มันสิเป็นจังซี่เลย
อืมมันก็เข้า อืม
ถ้าเบิ้ลถ้าเป่าพี่น้อง
เป่าเป่าบนก็ล่างมาหู
เจ็ดเจ็ดเก้าเก้า
เท่านั้น
หนึ่งหนึ่งก็เคยออกฝันลักษณะหนึ่งหนึ่งก็เคยออก
นี่หนึ่งก็มาหกหรอก
หกหกก็เคยออก
อืมฝันสองเสีย
อ่าฝันสองเทียงวดนี่ฝันเมื่อคืนนี่พี่น้อง
มันขึ้นเลย
เต็มโตเลย
หลุดหัวเลย
ปาดโธ่ จังคักบ่บาทนี่พี่น้อง อืม แขนเป็นแขนเลยบาทนี่ สำหรับชุดนี้ เรียกฝันพี่น้อง <laughs>
เอาดีดิฟันลายเสียมันเอาเทียแล้วฟันเลยเอาเทียแล้วเอา
โอ้มันฝันฝันยามใดออกตลอด
อืม
อ้าวพี่น้องเอ้ย อ่าอย่าพลาดเด้อเพิ่นเคยฝันสองเทียสามเทียแล้วมันออกจะออก เลขเบิ้ลเลขเป่า
ออก ในบน
อืมตางวดนี้ เพิ่น คิดว่ามันน่าจะมา
เจ็ดเจ็ดเก้าเก้านะ
เจ็ดเจ็ดเก้าเก้า
อืม
เป่าพี่น้องเอ้าแต่ว่าเจ็ดเจ็ดมันก็ตรงกับเลข
เมื่อมันนั่นนะ
ให้มาก่อนหน้านี้เนี่ยเนาะ
อืม
เป็นเลขสูตรไหม
อืม
โอ้
โอ้ฟ้าฮ้อง
อืม อืม เอาพี่น้องฟังเบิ่งเอาเนาะ แต่ว่า สามตัวงวดนี่เฮาเป็นได้ไดเมียสั่งลุยนี่
นั่นเด้สองหลักสิบ
เมียสั่งมาเมียสั่งให้สามตัวแตกนี่เป็นได้งวดนี่
บ่สองหลักสิบสองสองหลักสิบพอดีเอาสองหนึ่งเลย
ฮะ
สองหนึ่ง
เอา
สองหลักสิบสองนะ
บนบ่นี่
บ่บ่บนบ่บนบ่
สองหลักสิบ
ทำไมมันมาแปดหลักสิบเด่นมาว่าแปดเก้ามันเป็นบนบ่
อืม
เดี๋ยว
อืม
เนี่ย
เอาพี่น้องเด้อบาทได้ฟังคักๆเด้อบาทเพิ่นจะวิเคราะห์ตัวเลขแนวทางให้เด้อ อ่า เมียสั่งด้วยงวดนี้ สามตัวแตกงวดที่สอง อ่า เนาะ สามตัวแตก งวดนี้ งวดที่สองครับ เมียสั่งลุย แต่ว่าเลขฝันก็คือเลขฝันเด้อพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง อ่าเนาะให้เป็นแนวทาง อ่า
แต่เขาให้เงินอยู่แต่เขาก็ได้เงินอยู่แล้ว
โอ้ฝันฝันทุเทียจะจะได้เงิน
อืมเป่าแล้ว
ไปหาลอตเตอรี่ไว้ไปนี่
มันสิแล้ว
โหถ้าฝันตี
อืมมันฝันขึ้น
โอ้เพิ่งฝันเมื่อคืนนี้ โอ้ หาอะไรอีกบ่นอบาดนี่ข่อย
อืม
ผู้
จับเก่าจับเก่าสุดใช่ปะ
ผู้ ผู้
จับเก่าศูนย์หาว่าไหนเนี่ยเก่าศูนย์ไม่มี
แต่เก้า
หาดีเนี่ย
เก่าศูนย์ไม่มีเก่าศูนย์ไม่มีเลยนะหาว่ามี
เก้าศูนย์บ่มีแล้วเต้
บ่ว่ามีเลย
โอ้เพิ่นฟันตองวดพี่น้องเก้าศูนย์เก้าสี่
เมื่อไหร่ได้เหรอ
เนาะฟันลางเจ็ดสอง แล้วก็ เจ็ดเจ็ด แม่นบ่
อืม
อ่า บนเก้าศูนย์เก้าสี่ฟันลางเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดสอง อ่าก็ได้ก็สามหนึ่ง นะลางคือลางเด้อ แต่ว่าอันนี้เลขฝันเพิ่นได้อพี่น้องเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
อืมอืม
อ่า เนาะ เอาสำหรับ อ่าสามตัว ตัวไหน
ได้เขียนไปใหญ่เขียนไป
อืม
ฮะเขียนไปนี่
อืม
เขียนไปอย่า
มันมีตัวไหนบ้าง
มีตัวไหนบ้างมีตัวไหนบ้าง
เขียนตัวใหญ่
พูดมาก่อนก็ได้
เขียนตัวใหญ่หมด
อืม ไม่หมดเจ้าเลยผมไม่ใช่ไม่ใช่
มาเลย นั่ง
อืม
ไม่ใช่
ที่เนาะ
อืม เอาพูดมาก่อน
อืมบอกว่ากัน
เออสองมาหลักสิบสองมาหลักสิบเด้อ
อืม
แต่ว่าของเจ้านี่สองมาลักสิบ
สองหนึ่ง อืมสองหนึ่งหนึ่งหลักหน่วย
หนึ่งหลักหน่วย
โอ้ฝากของเลยลงเลย
สอง หนึ่งสองหนึ่ง แต่สองหนึ่ง
ฮะ
แต่สองหนึ่ง
แปดสองหนึ่ง
อืม ก็เป็นหลักกับเก้าศูนย์ถึงเก้าเนาะ
โอ
เก้าสิบเก้า
้
เก้าสิบบ่
ว่าตัวนี้มาใหม่ตัวนี้
เก้าสิบบ่สิบมาใหม่สองหลักสิบเลย หนึ่งเจ็ดมาแต่หนึ่งเนาะสองสองหนึ่งเลย
อืม
แล้วก่อนมาหาก่อนมาแปดมันไปเก่าหาก่อน
อ่า
มันมามาสองมัน
อืม
สองหลักสิบมาใหม่เลย
มาใหม่ล่าสุดพี่น้อง อืม
นี่มากมากตามใจตัว
อ่าเอาเลือกเอาแล้วอ่า
สองหลักสิบหันมามาแปดมันมาสอง
อืม
หลักสิบนี่ มาแปดไปเก้าเนี่ยมันนี่มันนี่มันมาสองมาสองเจ็ดบ่ออกสองหนึ่งตัว
โอ้คนละชุด คนละชุด อ่าพี่น้องเอ้ยมา
เพิ่มกับเพิ่มสองหนึ่งกับเก้าเก้านะความเห็นได้เลย
อ่า แต่ว่าจะให้เน้นให้อยู่
อืม
เพราะว่าเป่าเนี่ยเขาเนี่ยเป่าเนี่ยเขาซื้อเป่าเนี่ย
อ่า
สองตัวละเป่า
อ่า
ที่เจ๊ก็เก่าเป่า
แต่ว่าสามตัวเจ้าเพิ่มมาแปดสองหนึ่ง
แต่สองหนึ่งมันสองมันหลักสิบเลยเอาสองใส่สองหนึ่ง
อืม
เขียนไง
เห็นมาหาก่อนมาสี่เห็นป่ะหาก่อนมันมาสี่
ให้เจ้าเขียนอยู่เขียนไหม
หาก่อนมาสี่สี่หลักหน่วยดอกสี่
โอ้ยฟ้าห้องแล้วเร็ว
ยังเอาเห็นบ่
ๆเอา
เขาก็ทำอะไรไปมันทำไงไม่ต้องใช้อะไรนะ
เอา นี่ไหม
เอาเฟซบุ๊กอะไรล่ะแปดสองหนึ่งกับอะไร
โอ้ เอาพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่มเติม
อืมยกขึ้น เอฟ ซี นะ
อืม
เพิ่มสองตัวละ
เพิ่มเติมมาล่าสุดเนาะ
เดี๋ยวสองหนึ่ง
แปดสองหนึ่งโอ้ยกระดาษนะแปดสองหนึ่งเก้าศูนย์ยังคงเดิมเนาะ
เจ็ดเจ็ดเนี่ย
อ่า
เก้า
เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดโอ้โตที่เจ้ามักคักๆก็คือเก้าเก้า
อืม
อ่าวงกลมให้พี่น้องกับแปดสองหนึ่งเด้อสำหรับเส้นขาดปัดครับผมชุดนี้โอ้เม็ดเดียวอีตีสามตัวนี่
เดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัว
ฮะ
เดี๋ยวตัว
เมียสร้างมาบ่
อ๋อถ้าก่อนมันกันหนึ่งหนึ่งมันมาสี่ป่ะ
อ่า
คนนี้มาหนึ่งนะก็เอาก็เอามันมันก็มาสองตัว
อืม
เอาสองใส่สองหนึ่งตัวสองหลักสิบสอง
อืมอืม
หน่วยมันหนึ่งหลักหน่วยกับสองหนึ่งหั่นแหละ
อืมเอาเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อยืนยันฟันขาดมาแล้วสำหรับเสี้ยนขาดปัด
คือไปเฮียนลุยที
อ่าเอา
กันตายดิ
ชุดนี้ละพี่น้องเอ้ยเนาะแปดสองหนึ่งสามตัวเม็ดเดียว แล้วก็เก้าศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเลขความฝันมันบ่เนี่ย
มันคำว่ามันนั่นฝันหนึ่งที่มันก็สองตัวนะมันเจ็ดมีเก่าเนี่ยมันตัวนึงเนี่ย
โอ้
ที่เก่ามาตัวนึงแต่มาแต่เจ้าเราเอาเอาที่เก่าเก่าเนี่ย
โอ้เออเลขฝันนี่ฝันทั้งสี่
ฝันว่ามันสิเป่าแล้วเอาเป่าสองตัวนี้มาใส่ซะ
เออ
มันมีเจ็ดมีเก่ามาตัวนึงเนี่ย
อืมเอาแคปหน้าจอครับผมเนาะเลขความฝันเพิ่นได้พี่น้องเด้อฝันดีจังบอก เพราะว่าฝันจังสี่เคยได้เงินตลอด
มันเป่ามันเป่าพร้อม
อ่าออกเป่าพร้อมแม่นบ่
อืม
อ่าก็เลยอยากอ่าฝาก เอฟ ซี อ่าเอาแคปหน้าจอครับผมสำหรับแนวทางเซียนขาดปัด อันนี้เรียกฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆพี่น้องเด้อมากระจัดขัดกระพันทางช่องให้เป็นแนวทางเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางคือกันเนาะรีบไปหาด่วนเลยนะอ่าแคปหน้าจอครับผมอ่าโชคมันลำด้วยครับ